And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
โหยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้นะ ทำไมกันอะทำไม
คุณหญิง ค่ะ นายหญิง ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูให้เดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตายแล้วคุณหนู ทำไมห้อง คุณหนูคะ ใจเย็นก่อนนะคะ ใจเย็นก่อนค่ะ แย่แล้วล่ะสิ ถ้านายหญิงรู้ ฉันคอขาดแน่ เอาไงดีล่ะ ถ้าไม่ได้แล้วจะไปหาคนห้ามเพิ่ม วิน นายอยู่ไหน มาช่วยห้ามหน่อยสิ อยู่นี่เอง เจอตัวจนได้ทั้งคู่เลย รีบมาหาคุณก่อนที่คฤหาสน์จะพังเดี๋ยวนี้
ฮะ หมายความว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ ผมว่าผมจับใจความได้ว่าคุณหนูกำลังอาละวาดจนคฤหาสน์ กำลังจะพังใช่ไหม
ฮะ เอาเฮ้ย ถ้าคุณหนูอาละวาดคฤหาสน์จะพังแล้ว ตอนนี้มันไม่ใช่เวลามานั่งอธิบายนะ ไปเร็วเข้า ต้องรีบไปห้ามคุณหนูเดี๋ยวนี้เลยไป
เออจริงด้วยแฮะ
นายนี่ใจเย็นกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกนะเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาเป็นว่าไปห้ามคุณหนูก่อนเถอะก่อนที่คฤหาสน์หลังนี้จะพังลงมาน่ะ คุณหนู
เป็นเพ่อยายนั่น เป็นเพ่อยายนั่นคนเดียว เป็นเพ่อยายนั่นคนเดียวเลย
คุณหนูครับ ผมว่าคุณหนูใจเย็นๆก่อนเถอะนะครับ คุณหนูยังไม่สบายอยู่นะ คุณหนูครับ
นายไม่ต้องมาพูดเลยนะนเวหายายนั่นยายนั่นน่ะ กล้า กล้ามากเลยนะ นี่มันที่ของฉันนะเลยยายนั่นยังจะกล้ามา
คุณหนู โถเอ้ย คุณหนูครับ ใจเย็นๆก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก คุณหนูต้องใจเย็น
ถ้าฉันยังมามัวอ่อนแออยู่แบบนี้ ฉันก็ไม่มีวัน ไม่มีวัน ไม่มีวันทำอะไรได้หรอก
คุณหนู แค่ลูกน้องคนเดียวฉันยังดูแลไม่ได้ และฉันจะมีหน้าไปดูแลบริษัทนี้ได้ยังไงกันนะทำไมกันนะทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้
จริงๆเลยนะยีเด็กคนนี้ ร้องไห้เป็นเด็กอีกแล้ว <sighs> ทำไมเธอถึงยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้สักทีนะ ฉันละหมดคำจะพูดเลยจริงๆ อ้าวเธอ ถึงยังไงจะต้องส่งเธอไปดัดนิสัยอยู่ดี จะเลือกสถานที่ไหนดีล่ะ <sighs> ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ฮ่าเอาเถอะ ถึงแม้แผนนี้มันจะสุ่มเสี่ยงที่ยายนั่นต้องโกรธฉันแน่ๆ แต่ก็นะ ฉันอยากให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมนี่ยายเด็กบ้า ให้ตายสิ หาเรื่องให้ฉันอยู่เรื่อยเลย ฉันละเวียนหัวจริงๆ ไม่ไหวเอาซะเลย